ชาย
ครับ
ผลงานเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไฟต์นี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากครับ
อืมตื่นเต้นเพราะอะไรครับ
ไม่ไม่ได้ชิงแชมป์นานแล้วพี่
อืม
อันนี้เส้นที่เท่าไหร่แล้วครับน้อง
อันนี้เส้นแรกครับ ถ้าเวทีใหญ่คือเส้นแรกเลยครับ
อืม เป็นไงผลงานเราไฟล์นี้พอใจไหมอ่ะ
ก็ ว่ายังไม่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเกมจบเร็วเกินคาด
ครับ
ลูกไหนที่เราทำได้เร็วนี้ปิดบัญชี
ต่อยท้องฮุกบนนะ
ลูกนี้ใครสอน
ก็ครูก้องครับก้องธรณีสอนครับแล้วก็
อืม
แล้วก็ อะไรคฤหาสน์สอนครับ
อืม
คิดว่าปล่อยไปจังหวะนั้นคิดว่าถึงหลับเลยไหม
ไม่ครับ ไม่คิดว่ามันจะหลับ
เต็มไหมถามก่อน
ก็เต็มหมัดเลยครับ
อืมมีเรายังไม่เห็นจุดบกพร่องเราเลยใช่ไหม
ยังเลยครับ
เหนื่อยไหม
ก็ยังครับ
เข็มขัดเส้นนี้นี่นาทีนิดๆเองนะเนี่ย
ครับ
เร็วมากเลยเออแล้วเดี๋ยวเราต้องป้องกันเหมือนเห็นแว่วๆมาเหมือนได้ไป
เห็นว่าเห็นว่าเห็นแว่วๆมาว่าต่อยสิบเก้าอีกครับ
ป้องกันที่ออสเตรเลีย ต่อยสิบเก้านี้
ครับ
ป้องกันแชมป์หรือว่าต่อยอะไร
อันนี้ยังไม่ทราบครับ
อ่าต่อยสิบเก้าเหรอ
ใช่ครับ
คิดว่าต่อยอะไร
ยังไม่ทราบเลยครับ
เออแล้วเรื่องน้ำหนักเราล่ะ
ก็ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองโอเค
ครับ โอเคครับ
ต่ำกว่านี้ได้ไหม
ก็ยากอยู่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ผมกว่าจะทำได้ก็ยาก
ร้อยสิบสองยากไหมถามว่า
อันนี้มันต่อยร้อยสิบพี่
เอาไว้ต่อยร้อยสิบ
ใช่ครับแต่ชิงร้อยสิบสอง
เอาชิงร้อยสิบสอง
ใช่ครับ
ตั้งเป้ายังไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้าว่าก็จะป้องกันแชมป์ไปเรื่อยๆครับจนกว่า จนกว่าจะทำหนักไม่ได้ครับพี่
อยากลองชิงเวทีมาตรฐานบ้างไหมอะ
อยากลองอยู่ครับ
เล็งเข็มขัดเส้นไหนไว้
อะไรนะราชดำเนินร้อยสิบสองครับจิ๊กซอว์
ราชดำเนิน จิ๊กซอว์แล้วร้อยสิบสองมันจะใหญ่ไปไหมถามก่อน
ก็ไม่ทราบครับอันนี้ก็แล้วแล้วแต่ครูครับ
คิดว่าถึงยังถึงจิ๊กซอว์ยัง
น่าจะยังครับเพราะเคยต่อยกับจิ๊กซอว์รอบหนึ่งโดนฟันศอกหลับเลยครับ
ยัง อ่า
บวกกับจิ๊กซอว์หลับ
ก็อยากแก้มือแต่ว่าก็ต้องทำฟอร์มเก็บกระดูกไปก่อนเนาะ
ลองทำฟอร์มใหม่ใช่ครับ
เอออาชีพนี้ไหมเนี่ยไฟนี้
มีสองหมื่นครับ
จากใครครับ
จากพี่โยชิครับ
อืมอ่าวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณครูก้องแล้วก็ครูคฤหาสน์แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจครับผมครับ
สุดท้ายนี้ฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามเราไฟหน้าหน่อยครับ
ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจครับ ไฟต์หน้าวันที่สิบเก้ารอดูครับ